ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 2566 นะครับ ปีนี้นะครับคาดว่านะครับ หวยจะเข้าเกือบทุกงวดนะครับ ใครที่ติดตามก็เตรียมรวยกันให้ดีนะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับเป็นปีกระต่ายทองใช่ไหมครับ กระต่ายทองใช่ไหมครับ นะครับ ปีนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นงวดแรกของปีนะครับ ผม ก็ได้วางไว้ที่3นะครับ ให้วิ่งบน3วิ่งล่าง3นะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ ก็ จัดไปนะครับ วิ่งบน3วิ่งล่าง3ส่วน หลักร้อยเนี่ยนะครับ ผมให้วางที่เลขคู่นะครับ เลขคู่ก็จะมี2 4 6 8 0นะครับ อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจริงๆแล้วผมเน้นที่เลข2นะครับ หลักร้อยผมเน้นที่เลขคู่นะครับ แล้วก็ จัดไปที่เลข2นะครับ ส่วนหลัก10เนี่ยนะครับ ผม วางไว้ที่2 3 4 5 6 7นะครับ หลัก10ตัวนี้เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ2 3 4 5 6 7นะครับ ก็สำหรับสูตรตัวนี้นะครับ สูตรหลัก10หลักหน่วยตัวนี้นะครับ มันเข้ามาเกือบทุกงวดนะครับ ถ้าใครติดตามมางวดกันก่อนเนี่ยจะรู้ดีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมจับ3ตัวนะครับ วางหลักที่2หลักร้อยนะครับ ก็จะมี203 205 212 214 221 223 230 232 241 249นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จน296นะครับก็จะได้อยู่ประมาณ20ชุดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เลขที่ผมวางหลักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสูตรนี้จริงๆมันก็เคยเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครก็ จะลองไปเทียบกับหลายๆท่านนะครับ แล้วลองเอาตัวเลขมาดูก็ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นสูตรตายตัวของ เลขบ้านเศรษฐีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมี30ชุดเนี่ยนะครับ เล่นได้ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วมันก็เข้าทุกงวดนะครับที่ผ่านๆมา ถ้าใครตามชุดนี้ดูเนี่ยนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ชุดนี้นะครับเล่นตรงๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ03 05 07 12 14 16 21 23 25 30 32 34 41 43 49 50 ไปเรื่อยๆนะครับ จน96 98นะครับ ก็จะมีอยู่30ชุดนะครับ เล่นตรงๆนะครับ ชุดนี้นะครับย้ำนะครับ มันเข้าทุกงวดนะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากให้พลาดก็ นะครับ แคปรูปไปแล้วก็ ถ้ามีตัวตัดเด่นๆเนี่ย ก็ตัดเอานะครับ ส่วนตัวนี้ชุดเต็มนะครับ ผมไม่ได้ตัดให้นะครับ เพราะว่าอาจจะไปตัดตัวที่ถูกมันออกใช่ไหมครับ ก็เลยไม่ต้องตัดใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับเลขแพรเป็นสูตรที่ใช้มาต่อเนื่องในระยะเวลา 3-4 ปีไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เลขแพรก็จะจับอยู่ที่ 52873 นะครับ 52873 นะครับ จับ 3 ตัวก็จะมี 235 237 238 257 258 278 357 358 378 แล้วก็ 578 นะครับ ส่วน 2 ตัวก็จะมี 2 3 2 5 2 7 2 8 3 5 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 78 นะครับ ส่วนเลขตัวนี้นะครับเป็นเลขตัวสรุปล่างนะครับ ซึ่งเป็นตัวสรุปที่ ให้เหลือน้อยชุดที่สุดนะครับ วิ่ง 3 ล่างนะครับ สองตัวก็จะมี 4 1 4 3 4 9 นะครับ เน้นไปที่ 4 3 นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 นะครับ วันนี้ฝากไปแล้วไปแล้ว